สวัสดี
ดีครับ
ช่องมีตังค์กับปู่ถิต
ปูทิศ Channel
นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมากิน <coughs> แอปเปิ้ลน้ำหรือหมากดมหรือ แอปเปิ้ลสตาร์นะคะทุกคนคือน้องมีตังไม่เคยได้ยินไม่เคย
ไม่เห็นปูมันไม่เห็นเมื่อไร
ไม่เคยเห็นไม่เคยกินหนูอยากรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไงข้างในมันเป็นน้ำหรือเปล่า ไม่รู้นะคะเราจะมาลองชิมดูนะคะลองกินดูนะว่ามันจะรสชาติเป็นยังไง
อร่อยหรือไม่อร่อย
จะอร่อยหรืออร่อยหรือไม่อร่อยจะอร่อยหรือไม่อร่อย งั้นไปดูกันเลย เราก็จะมาผ่าแล้วเราจะมาลุ้นกันว่ามันเป็นอย่างไร
Two thousand years later.
นี่ทุกคน มันเหมือนน้อยหนา ดูดิมันเป็นเนื้อสีขาวๆ
ไม่ได้ปูไม่ได้ปู
โอ้พอดีเอาไปปลูก
ฮ่า
<laughs> มาไหนช้อนจ๊ะเดี๋ยวประธานขอเปิดงานก่อนนะคะวิทุกคนตักแล้วมันเป็นสีขาวขึ้นมา น่ากิน
โอ้แต่เล็ก
ขอชิมอีกทียังไม่รู้รส รสชาติมัน งงๆอ่ะ
ไม่รู้
อร่อย อ้าว อืม
ว่าน
เนาะ
ว่างกู อืม ว่าง อืมมา มา แปลกๆเลย เลยนะ
เพราะไม่เคยกินเลย
แปลกไม่เคยกิน
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
อันนี้ก็เรียกว่าอะไรอ่ะ
นึกสั่งร้านไหวแล้วไม่รู้
แอปเปิ้ลน้ำ
แต่ปัญญามันเออไอ้ปัญญามันบอก
รอดไหม
แต่ยายกินน้ำหมู คือคือกินด้วย
มันก็อร่อยดีนะคะทุกคนมันก็แปลกๆมันหวานอร่อยเลย
แปลกแปลกรสนะ ว่านะ
นี่เป็นเนื้อของมันตอนแรกหนูนึกว่านุ่ยหนา
<laughs>
พอเราตักขึ้นมาทุกคนดูนะเดี๋ยวดูนะคะ เห็นไหมมีสีขาวๆขึ้นมา มันคืออะไรก่อนนะอยากรู้ว่าสีขาวๆนี้มันคืออะไรทุกคนช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะคะว่ามันคืออะไรสีขาวๆนี้ น้ำกะทิหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ เนี่ย อืม ดูผมลมคม
แอปเปิ้ลน้ำอร่อยไหมลูก
แอปเปิ้ลน้ำอ่ะมันอร่อยมันหวานหวานแปลกๆแต่มันอร่อยไม่เคยกินอ่ะถือว่าใช้ได้เลยนะคะทุกคนมันอร่อย
เออปูไปขืนเมื่อไหร่
อร่อยมากๆหวานหอมๆนะคะ แล้วต้องอย่าลืมกดไลค์กดติด
ตาม
กด
แชร์
ให้น้ำไม่ตังกับปู
ผิดด้วยนะจ้าจ้าจ้าจะบอกให
บ๊ายบา
้
ย จุ๊บ